สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงแสงเหนือ หลายคนคงรู้จักแสงเหนือกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วแสงเหนือคืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร มีประเทศอะไรบ้าง หลายคนคงยังไม่รู้กันใช่ไหมล่ะครับ แสงเหนือหรือออโรราเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ปรากฏเป็นแนวแสงสว่าง สีต่างๆ บนท้องฟ้ายามค่ำคืน รูปร่างคล้ายกับม่าน และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างรวดเร็ว ราวกับการเต้นระบำเลยครับ เสน่ห์ของปรากฏการณ์ธรรมชาติ บนท้องฟ้าที่หลายคนต่างรอชมความสวยงาม ออโรราหรือแสงเหนือมักเกิดขึ้นในแถบประเทศที่ตั้งอยู่ในเขตละติจูดที่สูง อย่างบริเวณขั้วโลกที่มีอุณหภูมิต่ำ อากาศหนาวเย็น หากเกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้านี้เกิดขึ้นบริเวณขั้วโลกเหนือ จะเรียกว่าแสงเหนือ หรือออโรราบอรีอาลิส หากเกิดบริเวณขั้วโลกใต้ จะเรียกว่าแสงใต้ หรือออโรราออสตราลิส แล้วแสงเหนือเกิดขึ้นได้อย่างไร แสงเหนือเกิดจากปรากฏการณ์บนท้องฟ้า แสงเหนือมีความสัมพันธ์กับกิจกรรมของดวงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นการปะทะของพื้นผิวดวงอาทิตย์ วัฏจักรของดวงอาทิตย์ การที่ดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเอง การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กเนื่องจากลมสุริยะ และการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก เป็นต้นครับ แสงอันสวยงามของออโรราหรือแสงเหนือ เกิดจากอนุภาคอิเล็กตรอน โปรตอน และไอออนอื่นๆ ที่มีพลังงานสูง ถูกปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ขณะที่กำลังโคจร อนุภาคเหล่านั้นจะเคลื่อนที่มากับลมสุริยะ และเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก เมื่ออนุภาคเคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศโลกในระดับความสูงประมาณ 80-1,000 กิโลเมตร จากพื้นดินจะชนกับเข้าโมเลกุลของแก๊สที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ และจะปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบแสงที่เรามองเห็นเป็นสีต่างๆ นั่นเองครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติแสงเหนือที่เรามองเห็นมักจะเป็นแสงสีเขียว แต่จริงๆ แล้ว แสงเหนือมีหลายสี ซึ่งสีของแสงที่ปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้ามีความแตกต่างของอนุภาค อิเล็กตรอน โปรตอน หรือไอออน ชนกับโมเลกุลของแก๊สในช่วงระดับความสูงใด รวมถึงชนิดของแก๊สที่พบในชั้นบรรยากาศด้วย โดยถ้าเป็นออกซิเจน แสงจะเป็นสีเขียวหรือแดง ถ้าเป็นไนโตรเจน จะเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วง ถ้าเป็นฮีเลียม แสงจะเป็นสีฟ้าหรือสีชมพู นั่นเองครับการตามล่าแสงเหนือหรือแสงใต้ในช่วงที่พระอาทิตย์ผ่านวัฏจักรสุริยะมาแล้ว 2 วัน เป็นช่วงปรากฏการณ์บนท้องฟ้าแสงเหนือปรากฏให้เห็นชัดที่สุด จากนั้นแสงเหนือจะค่อยๆ ลดลง และจะเปล่งแสงออกมาอีกครั้ง เมื่อครบรอบวัฏจักร 11 ปี การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศด้านล่างของดวงอาทิตย์ ซึ่งในหนึ่งรอบวัฏจักรสุริยะจะมีระยะเวลาเฉลี่ยถึง 11 ปี และในทุกๆ ครั้งของการเกิดวัฏจักรใหม่ขั้วแม่เหล็กของดวงอาทิตย์จะมีการสลับขั้วเหนือและขั้วใต้ระหว่างกันทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์มากมาย รวมถึงการเกิดพายุสุริยะและเปลวสุริยะที่ส่งผลต่อการเกิดแสงเหนือและแสงใต้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหากดวงอาทิตย์มีกิจกรรมมากขึ้น โอกาสที่จะพบแสงเหนือก็มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ และประเทศที่มีแสงเหนือมีประเทศไหนกันบ้าง และวันนี้ดูเหมือนว่างจะพาทุกคนไปพบกับ 12 ประเทศที่มีแสงเหนือหรือแสงออโรราสำหรับนักล่าแสงเหนือหลายคนจะมีประเทศไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ 1. สวีเดน มาเริ่มกันที่สวีเดน ประเทศที่มีความสวยงามในแถบสแกนดิเนเวีย ที่เต็มไปด้วยพื้นที่ธรรมชาติ เป็นหนึ่งในประเทศที่มีแสงเหนือ และมีจุดชมแสงเหนือที่ดีที่สุด ซึ่งไปชมได้ที่อุทยานแห่งชาติอาบิสโก ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเมืองคิลูนาทางตอนเหนือของสวีเดน ห่างจากเมืองหลวงสต็อกโฮล์มประมาณ 1,220 กิโลเมตร อลังการด้วยฉากภูเขาและทะเลสาบ และยังเป็นที่ตั้งของ Aurora Sky Station สามารถนั่งเครื่องบินในประเทศมาลงที่สนามบินคิลูนาแอร์พอร์ตหรือจะนั่งรถบัสมาก็ได้นะครับ และอีกหนึ่งแห่งที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นก็คือ ทะเลสาบโทเนสเทรสที่มีความยาวมากกว่า 70 กิโลเมตรทำให้สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้โล่งๆ เหมาะกับการชมแสงเหนือที่สุดเลยครับ 2. รัสเซีย ต่อมาประเทศรัสเซีย รัสเซียที่นักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถไปเที่ยวได้ โดยไม่ต้องขอวีซ่า ก็จัดว่าเป็นพิกัดที่ไปล่าแสงเหนือได้อย่างไม่ยุ่งยาก นอกจากบ้านเมืองจะสวยงามแล้ว ยังเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสุดหรูอีกด้วย ถ้ามาในจังหวัดที่เป็นใจ ยังมีแสงออโรราธรรมชาติให้ชมอีกด้วยนะครับ โดยพิกัดที่ชมแสงเหนือนั้นจะอยู่ในเมืองมูลมันส์ทางตอนเหนือของรัสเซีย อยู่ใกล้กับประเทศฟินแลนด์ นอกจากจะไปล่าแสงเหนือแล้ว ยังมีกิจกรรมสนุกๆในฤดูหนาวรออีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาในน้ำแข็ง นั่งรถ snowmobile ลุยหิมะ หรือจะเป็นการนั่งรถลากด้วยสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้และกวางเรนเดียร์และอีกหนึ่งที่ก็คือเมืองกีลอฟ ตั้งอยู่ในทางตอนใต้ของเมืองมูลมาน มีสภาพอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งในเขตที่สูงตามเทือกเขา ท้องฟ้าจะปลอดโปร่ง มีโอกาสจะเห็นแสงเหนือได้ง่าย ในทริปสนุกๆที่เหมาะกับคนเริ่มต้นล่าแสงเหนือนั่นเองครับ 3. ไอซ์แลนด์ เมื่อพูดถึงประเทศที่มีแสงเหนือหลายคนคงนึกถึงไอซ์แลนด์เป็นอันดับต้นๆ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่จะมองแสงออโรราฟุ้งกระจายไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืน ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา แบบไม่มีอะไรกั้น สามารถมองเห็นได้ทุกพื้นที่ในประเทศ อย่างเช่นในเมืองหลวงอย่างแลกยาวิก หรือจะไปดูแสงเหนือที่อุทยานแห่งชาติจิงเครีพื้นที่ทางธรณีวิทยา และเป็นมรดกโลก ห่างจากเมืองหลวงประมาณ 45 นาที ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติได้อย่างเต็มที่กันไปเลยครับ 4. ฟินแลนด์ บอกเลยแสงเหนือที่นี่ฟินสมชื่อกับอีกหนึ่งประเทศที่มีแสงเหนืออย่างฟินแลนด์ ส่วนใหญ่นักล่าแสงเหนือจะชื่นชอบที่นี่มากๆ เพราะมีโอกาสจะพบปรากฏการณ์นี้บ่อยครั้ง ซึ่งจุดชมวิวยอดฮิตอยู่ที่แลปแลนด์ภูมิภาคทางตอนเหนือของประเทศ ตามเมืองต่างๆ จะมีโรงแรมสำหรับเข้าพักชม แสงเหนือโดยเฉพาะ ซึ่งเมื่อเกิดแสงเหนือบนท้องฟ้า ทางโรงแรมจะมีประกาศให้ผู้พักได้ทราบ รวมถึงจะมีห้องพักแบบอิกลู ซึ่งเป็นโดมหลังคากระจกใสนอนชมแสงเหนือจากห้องพักได้อย่างสบายเลยทีเดียวครับ 5. นอร์เวย์ นอร์เวย์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีปรากฏการณ์แสงออโรราเช่นเดียวกัน แนะนำจุดชมวิวจะอยู่ตอนเหนือของประเทศ อย่างเช่นเมืองตรอมโซ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม สามารถชมแสงเหนือได้อย่างสวยงาม เพราะอยู่ท่ามกลางวงแหวนแสงออโรราพอดี เหมาะสำหรับคนรักความสงบ นอกจากนี้ยังสามารถชมได้ที่เมืองแอนเนสหรือจะนั่งเรือเฮอร์ติกูเดนดูแสงเหนือไปตามรอบๆชายฝั่งก็น่าตื่นเต้นเช่นเดียวกันครับ 6. กรีนแลนด์ กรีนแลนด์เป็นประเทศที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือที่สุด และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภูมิประเทศส่วนใหญ่จะปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะ ซึ่งแน่นอนว่าอากาศจะหนาวตลอดทั้งปี และเป็นประเทศที่สามารถชมแสงเหนือได้ตลอดทั่วประเทศ พิกัดที่แนะนำสำหรับการชมแสงเหนือนั่นก็คือ เมืองหลวงนุก ทะเลสาบออโรรา เมืองอิลูริซาตทาวน์ เมืองคูลูเซก เมืองแอมแมสลิก นั่นเองครับ 7. สกอตแลนด์ สกอตแลนด์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าเที่ยวของโลก ถ้าคุณได้มาเยือนที่นี่ สกอตแลนด์เป็นประเทศเล็กๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุโรป บอกเลยว่าจะต้องหลงรักที่นี่อย่างแน่นอนครับ เพราะสกอตแลนด์เต็มไปด้วยความน่าสนใจ ทั้งบ้านเมือง ธรรมชาติ แถมยังมีปรากฏการณ์แสงเหนือให้ชมอีกด้วยครับ สำหรับ location ในการดูแสงออโรราได้แก่ เมืองแอเบอร์ดีน เกาะสกาย ไฮแลนด์เหนือ และประภาคารดันเนตเฮดนั่นเองครับ 8. เดนมาร์ก เดนมาร์กเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีแสงเหนือ แม้ว่าบางช่วงสภาพอากาศจะไม่เอื้ออำนวย หรือมีพายุเข้าบางครั้งคราว แต่ก็ยังมีพิกัดที่ดูแสงเหนืออย่างหมู่เกาะแฟโร ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก แต่ไม่ว่ายังไงก่อนออกเดินทางต้องเช็คสภาพอากาศกันก่อนนะครับ 9. 阿拉สกา สหรัฐอเมริกา ประเทศอันแสนกว้างใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา ก็สามารถชมแสงเหนือได้ในพื้นที่阿拉สกา ซึ่งอยู่ที่เมืองแฟร์แบงค์ว่ากันว่าที่นี่มีมุมดูแสงเหนือที่สวยที่สุดในโลก เนื่องจากตั้งอยู่ในตำแหน่งใต้วงแหวนออโรรา ถ้าอยากจะรู้ว่าสวยจริงหรือไม่นั้น ต้องออกเดินทางท่องเที่ยวไปพิสูจน์ด้วยตาตนเอง ให้เห็นสักครั้งไปเลยนะครับ 10. แคนาดา ถ้าจะไปชมแสงเหนือที่แคนาดาจะต้องไปที่เมืองออนทาริโอ ทางตอนกลางของประเทศ บริเวณรอบทะเลสาบพริสไทน์สามารถชมแสงเหนือได้อย่างสวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดของที่นี่ ตามด้วยสถานที่ที่ไม่ไกลจากที่นี่ อย่างรัฐแมนิโทบา และเมืองทุนดรา นั่นเองครับ 11. นิวซีแลนด์ เมื่อดูแสงเหนือกันไปแล้ว เรามาปิดท้ายด้วยแสงใต้ เดินทางท่องโลกออกไปตามล่าแสงออโรราใกล้แถบขั้วโลกใต้ กันที่ประเทศนิวซีแลนด์ที่นอกจากจะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์น่าเที่ยวแล้ว หากคุณได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เกาะใต้ และมีความโชคดีก็จะเจอแสงใต้ รูปวงรี แนวกว้างสูงสุดถึง 5,000 กิโลเมตร ซึ่งไม่ได้พบบ่อยนัก โดยช่วงเวลาเที่ยวชมแสงใต้ในแถบนี้จะอยู่ในช่วงกลางปี สลับกับขั้วโลกเหนือ location ที่แนะนำได้แก่ ทะเลสาบทาคาโป เมืองอินเวอร์คากิล เกาะไซส์ขนาดเล็ก สเตเวิร์ด เมืองแคทเธอรีน และเมืองยอดนิยมอย่างดิเนดิน นั่นเองครับ 12 ออสเตรเลีย เป็นอีกหนึ่งประเทศที่สามารถชมแสงใต้ได้นั่นก็คือออสเตรเลีย ซึ่งจะมองเห็นได้ในรัฐแทสเมเนีย เป็นหมู่เกาะทางตอนใต้ของประเทศ และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 26 ของโลก มาสัมผัสบรรยากาศเมืองที่เงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติ และมีโอกาสที่จะพบแสงใต้ได้อีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประเทศที่มีแสงเหนือ จะเห็นได้ว่าแสงเหนือเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จะมองเห็นได้ชัดในช่วงเวลากลางคืนที่มีท้องฟ้ามืดและปลอดโปร่ง แนะนำว่าให้เดินทางในช่วงฤดูหนาวที่มีกลางคืนยาวนาน จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการดูแสงเหนือได้มากขึ้นนั่นเองครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ